กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับเรื่องประสบการณ์ขนหัวลุกนะครับเป็นช่วงบ่ายของเรานะครับ ซึ่งวันนี้จะเริ่มต้นกันนะครับกับเรื่องที่เราเจอกันมา อันนี้มีคนส่งมาให้ในไลน์ของแอดโดยตรงนะครับ ใครที่อยากจะส่งสามารถทักมาถามได้นะครับแล้วเดี๋ยวแอดจะให้ไอเดียไว้นะครับจากนั้นก็แชทมาได้นะครับ เรื่องสยองวิญญาณหลอนแขกที่รับเชิญ วันนี้เรามีประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เราเองเป็นคนภาคอีสาน เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน พอเรียนจบได้มีโอกาสทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งโรงเรียนนี้นะครับก็มีห้องพักครูนะครับหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่หลังจากโรงเรียน ซึ่งหมู่บ้านนี้ใหญ่มากก็มีซอยเยอะมากนะครับ ซึ่งหอพักครูน่าอยู่ระหว่างนะครับซอย สิบเจ็ด ถึงซอย สิบเก้า ซึ่งหอพักนั้นก็มีสองชั้น ส่วนเรานะครับ ได้ห้องข้างล่างห้องที่สองนะครับ ซึ่งข้างหลังเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่อาศัยนะครับ ต้นไม้ก็ขึ้นรก หญ้าวัชพืชปกคลุมบริเวณบ้าน และที่สำคัญร้านขายของชำอยู่ไกล ถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณซอยสามเวลาไปซื้อของนะครับ และเราเองก็ยืมจักรยานพี่ที่หอปั่นเป็นประจำนะครับ ตัวเราชอบปั่นจักรยานออกมาซื้อของในเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึงหรือสองทุ่มถึงสามทุ่มเป็นประจำ วันแรกที่ปั่นก็เพื่อไปซื้อของนะครับ ปั่นไปซอยสิบเก้า ปั่นไปถึงครึ่งซอย มีสุนัขไล่กัดอย่างเป็นอันตราย และก็เห่าน่ากลัวมาก ต่อมาไปอีกทีก็เปลี่ยนเป็นซอยสิบแปด ปวดไม่ต่างจากซอยสิบเก้า ถัดมาเราก็ปั่นไปไปซื้อของอีกนะครับ เป็นซอยสิบเจ็ด แต่ที่ปั่นก็คิดว่าคงจะเหมือนกับสองซอยที่ผ่านมา แต่ที่ไหนได้ทุกอย่างเงียบกริบ ไม่มีสุนัขไล่กัดแม้แต่ตัวเดียว หมาเห่ายังไม่มีเลย ซึ่งสองข้างทางเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น มันดูรกร้าง ต้นไม้ขึ้นใบไม้หล่นบริเวณทาวน์เฮาส์นะครับ มีถนนอยู่ไม่กี่หลังเองนะครับ คนอาศัยอยู่ก็ไม่กี่หลัง มันดูวังเวง แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะเรารู้แล้วว่าซอยนี้คงปลอดภัย จากนั้นก็ปั่นจักรยานผ่านซอยนี้เป็นประจำนะครับ เริ่มเข้าเรื่องกันนะครับ วันหนึ่งขณะที่เรากำลังนั่งเล่นเกมอย่างเมามัน เสียง เอ็ม เอส เอ็น ดังขึ้น เพื่อนเราก็ทักมา บอกว่าขอเปิดกล้องคุยกัน เราก็หยุดเล่นเกมแล้วก็เปิดกล้องคุยกับเพื่อน ตอนนั้นเย็นมากแล้ว เราเองก็เปิดไฟไว้ในห้องนะครับ ตรง ตรงห้องอื่นไม่ได้เปิด แต่เปิดในห้องนะครับ ลืมบอกไปว่าห้องนะครับ นั่งเล่นคอมที่โต๊ะหันหน้าไปที่บานเกล็ดข้างหลังจะเป็นเตียงพอเราเปิดประตูหลังห้องนะครับ และประตูห้องน้ำเอาไว้ซึ่งประตูทางเข้า จะอยู่ตรงประตูห้องน้ำพอดี ฝั่งเพื่อนเองก็มีอยู่ ห้าถึงเจ็ด คนเพื่อนถามว่าอยู่กับใครแล้วบอกว่าอยู่คนเดียวพร้อมกับหมุนกล้องให้เพื่อนดูเลย คุยได้สักพักเราเลยบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวไปห้องน้ำ พอเสร็จเราลุกไปเข้าห้องน้ำพอกลับมาบอกว่าเพื่อนปิดกล้อง เราเลยงงเลยถามไปว่าจะปิดทำไมเพื่อนถามอยู่กับใคร เราก็บอกว่าอยู่คนเดียวซึ่งก็ถามย้ำอย่างนั้นแหละเราก็บอกว่าอยู่คนเดียวยืนยันไปแล้วด้วย แต่เพื่อนก็บอกว่าตอนที่เราไปเข้าห้องน้ำกล้องค้างตรงหน้าห้องน้ำแล้วเห็นเรากำลังเข้าห้องน้ำเห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวใส่เสื้อสีขาวและสีเทา เรายังไม่เชื่อที่เพื่อนเพื่อนพูดจนเพื่อนส่งรูปไปหลักฐาน ส่วนเราก็อธิบาย ไม่ได้เหมือนกันมันคืออะไร นะครับ ซึ่งภาพที่เราได้มาไม่มีการตัดต่อใดทั้งสิ้นนะครับ พอตื่นมาเราก็เลยไปกินข้าวที่ร้านป้าข้างหอด้วยความที่อยากรู้เลยเอารูปให้ป้าดู ป้าดูได้สักพักก็ส่งให้คนในร้านข้าวดูบ้างต่างคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เธอคนนี้เป็นคนภาคอีสานมาทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการพร้อมกับแฟน เธอทำงานก่อสร้างสักแห่งในจังหวัดนี้แต่เธอพักที่ทาวน์เฮาส์ซอยสิบเจ็ดนะครับซึ่งอยู่หลายคน แฟนเธอเองเป็นคนเจ้าชู้มีเมียน้อยไม่ค่อยกลับมาเธอ เธอทำได้แค่รอซึ่งตอนนี้เธอก็ท้อง วันหนึ่งแฟนเธอกลับมาเธอบอกว่าเขาท้องแต่แฟนบอกว่า ให้เธอไปทำแท้งแต่เธอก็ไม่ยอม แฟนเธอเดินจากบ้านไปและไม่กลับมาอีกเลย มันทำให้เธอเลยคิดสั้นและต่อมาเพื่อนของเธอจึงไปทำงานหมดเหลือเธอคนเดียว เธอบอกขอไม่สบายขอพักสักแป๊บหนึ่งนะครับก็ไม่เอะใจอะไร กว่าเพื่อนไปเสียเธอผูกคอตายในทาวน์เฮาส์นั้น กว่าเพื่อนจะรู้ ก็ตอนที่กลับจากที่ทำงานแล้ว เพื่อนของเธอก็เลยนำศพของเธอกลับไปยังบ้านเกิดของเธอ หลังจากที่เธอตายไปได้ไม่นานเธอก็เฮี้ยนมากซึ่งหลอกคนในละแวกนั้นบ่อย จนคนในซอยเริ่มทยอยย้ายไปทีละหลังจนเหลือแค่ไม่กี่หลัง ซึ่งป้าก็บอกว่าเธอไม่ได้หยุดไปประมาณสามเดือนก่อนที่เราจะมาอยู่ เราก็ไม่ได้คิดอะไรใช้ชีวิตเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นานวันนั้นเป็นวันหยุดยาว ครูที่หอกลับบ้านหมดเหลือเราคนเดียว เราเล่นเกมอยู่น่าจะห้าโมงเย็นได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำว่าปังปังปังเสียงดังมาก มันดังมาจากห้องเราเองเราได้ยินเสียงเราสะดุ้งตกใจแต่ทำไม่สนใจอะไร หลายวันผ่านไปขณะที่นอนอยู่ได้ยินเสียงคนเดินในห้องเดินไปเดินมา เราก็ทำเป็นไม่ได้ยินและนอนต่อ และก่อนนอนคืนหนึ่งเราพูดไว้ว่าถ้ามีจริงแน่จริงบอกหวยด้วยเข้าฝันก็ได้ และอยากได้แล้วจะให้พูดออกมาด้วยความโมโหไม่ได้คิดอะไรแล้วเราก็หลับไป ฝันเห็นว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงได้ยินเสียงกอกแกกที่บ้านเกล็ดประตูหลังห้องหันไปดูเป็นมือเขียวๆมีเล็บยาววางมือเข้ามาในบานเกล็ดด้วยความที่ตกใจและเป็นโจรเลยลุกจากที่นอนแล้วหยิบมีดมาฟันมือนั้น แล้วได้ยินเสียงกรีดร้องสักพักแล้วหายไปได้ยินเสียงคนทุบประตูหน้าห้องและเสียงก็เงียบ สักพักเป็นเงาดำๆรูปร่างผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ปลายเตียงแล้วพูดว่า อยากได้หวยไม่ใช่เหรอเราบอกว่าใช่ ผู้หญิงคนนั้นก็เลยให้มาสองตัวเราตื่นมาโทรให้น้องซื้อเราก็ซื้อนะห้าบาทแต่ไม่ชอบเล่นหวย วันหวยออกปรากฏว่าถูกเราโทรไปหาน้อง น้องบอกว่าลืมไม่ได้ซื้อให้เราไม่ได้เป็นไร แต่เราก็ลืมไปเลยและช่วงนี้เองเรา ไม่ได้อยากกลับบ้านขนาดวันจันทร์ไม่กลับ พอพี่พอไปทำงานพี่โรงเรียนทักว่าแต่ช่วงนี้ดูคล้ำๆหน้าหมองโดนของหรือเปล่า เราบอกว่าไม่มีหรอก ไม่ค่อยสบายเป็นไปไหนหาย มีวันหนึ่งอยากจะกลับบ้านเดินไปหาพี่บอกว่าอยากกลับบ้านพี่เลยบอกกลับด้วยกันไหมจะกลับพอดีพรุ่งนี้ไปพร้อมกัน เราเลยกลับ นะครับตอบตกลงแล้วก็ไปพร้อมกันเลยแล้วก็มีเพื่อนกลับไปด้วย พอไปถึงบ้านยายถามเลยผอมจังดูคล้ำแต่ไม่ได้พาไปวัด ตื่นเช้ายายก็พาไปวัดซึ่งวัดนี้เป็นวัดป่าและเป็นที่นับถือของคนในพื้นที่พอเดินไปในศาลาพระพูดว่าโยมพาใครมาด้วยหรือเปล่า แล้วหันกลับไปไม่มีใครพระบอกว่าโยมนั่นแหละมีคนตามมา เราเลยลองเชิงพระรูปนั้น นะครับ เหมือนแบบเชื่อตามว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงท่านตอบเป็นผู้หญิง ถามว่าตามมาจากไหนท่านตอบตามที่ทำงานแล้วถามว่าต้องการอะไร ท่านตอบว่าโยมพูดอะไรเอาไว้ เรานั่งคิดแล้วพูดว่าอ๋ออยากอะไรจะทำให้ท่านเลยบอกนั่นแหละ มันเลยตามมา เราถามว่าเขาต้องการอะไรท่านบอกเขาต้องการชีวิตของโยมดีนะที่โยมโยมดวงยังไม่ถึงฆาต ป่วยบ่อยใช่ไหมใช่ท่านบอกไม่แปลกหรอกขับไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันตลอด ยายถามว่าพอมีทางแก้ไหมท่านตอบว่ามีต้องภายในทำภายในสามวันนะไม่งั้นตาย ไปนะครับรดน้ำ รดน้ำมนต์เจ็ดวัดภายในวันเดียวให้เจ็ดวัดนะครับต้องภายในสามวันไม่ว่า ถ้าไม่ทำเขาก็จะมาแต่ถ้าทำก็จะไม่มา เรากับยายก็เลยกลับบ้านตื่นเช้าก็เลยพาไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัดหลังจากนั้นก็ไม่เจอเธออีกเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องแรกนะครับถ้าเกิดว่ายังไง มีปัญหายังไงสามารถนะครับทักมาคุยกันได้นะครับ ขออภัยหากว่ามีความผิดพลาดอะไรนิดนึงนะครับ สวัสดีในช่วงประสบการณ์หลอนต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณใจตามการชมด้วยนะครับสวัสดีครับ